นิยายเรื่อง เติมรักให้เต็มใจพี่ชายข้างบ้าน ตอนที่ สามสิบสี่ คนร้ายตัวจริง วันนี้ผมได้ Goodbye Kiss ด้วย ผมเลยเดินยิ้มเข้าไปในอาคารเรียนอย่างมีความสุข แต่ความสุขของผมต้องสะดุดลงเมื่อเห็นพี่น้ำหวาน เอาไงดีนะ ผมควรเข้าไปคุยกับพี่เขาตรงๆตอนนี้เลยดีไหม จะได้จบๆ ผมพร้อมยกโทษให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ ถ้าเขาไม่มายุ่งกับผมและพี่ไบร์ทอีกอะ วิถีนายเอกก็งี้แหละเนอะ อโหสิกรรมสวยๆดีกว่า นิว ยังไม่ทันที่ผมจะเดินไปถึงพี่น้ำหวาน เสียงเรียกก็ดังขึ้นซะก่อน พี่เชอ มากับพี่ ไปไหนอะพี่เชอ พี่เชอแตมลากผมไปขึ้นรถ เหมือนกำลังพาหนีอะไรสักอย่าง นิวเป็นไงบ้าง พี่เชอแตมมองผมด้วยสายตาเหมือนคนรู้สึกผิด ผมหายดีแล้วครับ ก้าวเล่าให้พี่ฟังหมดแล้วนะ ว่านิวรู้เรื่องถึงไหน พี่อยากจะขอโทษนะที่พี่ไม่กล้าพอที่จะมาบอกนิว เรื่องร้ายเลยเกิดขึ้นก่อน พี่เชอแตมบีบมือผมแน่น พี่เชอมีอะไรจะบอกนิวอีกหรือเปล่าครับ ผมถามเพราะสัมผัสได้ว่าพี่เชอแตมมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกผม นิวห้ามไปไหนมาไหนคนเดียว พี่แอบได้ยินน้ำหวานคุยโทรศัพท์ เหมือนสั่งให้ใครจัดการอะไรสักอย่าง พี่อาจจะคิดมากไปเองแต่กันไว้ดีกว่าแก้นะ น้ำหวานมันหมารอบกัด ไว้ใจมันไม่ได้หรอก ขอบคุณนะคะพี่เชอที่มาบอกนิว ผมขอบคุณพี่เชอแตมอย่างจริงใจ ดูท่าทางพี่เชอแตมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ผมเรียนเสร็จอีกทีก็เย็นมากแล้ว เพราะวันนี้อาจารย์เลื่อนคลาสไปสองชั่วโมง พอเรียนเสร็จผมก็รีบโทรหาพี่ไบร์ท เพราะพี่ไบร์ทรอรับผมอยู่ พี่เชอ ผมเห็นพี่เชอวิ่งออกมาจากห้องน้ำหญิงในสภาพกระเซอะกระเซิงเหมือนโดนทำร้ายมา พอพี่เชอเห็นผมก็ตกใจ รีบวิ่งหนีเหมือนคนเสียขวัญ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ผมรีบหลบมุมเมื่อมีกลุ่มผู้หญิงอีกสี่ห้าคนเดินออกมา พวกนั้นหัวเราะสะใจและคุยกันเรื่องที่รุมทำร้ายพี่เชอ ผมตัดสินใจตามพวกนั้นไป อย่างน้อยผมต้องจำหน้ามันให้ได้ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในภายหลัง นิว พี่น้ำหวาน อ๋อ เห็นหมดแล้วสินะ ว่าคนที่มันทำกับพี่อ่ะ มันเป็นยังไง เลือดเย็น น่ารังเกียจ ทำได้แม้กระทั่งเพื่อนของตัวเอง อย่ามองพี่ด้วยสายตาตำหนิแบบนั้นสิ ถ้ามันไม่ปากโป้งอ่ะ มันก็คงไม่โดนแบบนี้หรอก ผู้หญิงคนนี้โหดร้ายกว่าที่ผมคิด เธอเหมือนจะคลั่งขึ้นไปมากทุกที อุ๊ย เพิ่งสังเกต แผลหายดีหมดแล้วนี่ เอ๊ พี่ยังไม่ทันจะเห็นเลย อยากเห็นจังว่าสภาพคนที่โดนรุมกระทืบมันเป็นยังไง ผมกำหมัดแน่น พี่น้ำหวานกำลังเล่นสงครามประสาท พี่น้ำหวานเลิกยุ่งกับผมเหอะ ต่อให้พี่ทำร้ายผมกับพี่ไบร์ทอีกกี่ครั้งอะ เราก็ไม่มีทางเลิกกันหรอก ผมใช้น้ำเย็นเข้าลูบ คนโรคจิตแบบพี่น้ำหวาน ถ้าร้อนใส่ก็อาจจะไม่จบไม่สิ้น คนอย่างน้ำหวานน่ะ ถ้าฉันไม่ได้ ใครก็ต้องไม่ได้ พี่ทำไปเพื่ออะไรอะ พี่ไบร์ทเขาไม่ได้รักพี่แล้ว พี่เองก็ไม่ได้รักพี่ไบร์ทหรอก ถ้าพี่รักพี่ไบร์ทอะ พี่คงไม่ทำร้ายเขาปางตายขนาดนั้น ฉันไม่ได้ทำ ไบร์ทแสมาหาเรื่องเอง เป็นเพราะแกนั่นแหละ แกทำให้ไบร์ทเจ็บตัว พี่น้ำหวานตาวาวโรจน์ ไม่ยอมรับความจริง เพราะพวกนั้นไม่รู้ว่าพี่ไบร์ทเป็นใคร จึงรุมทำร้าย พี่น้ำหวานเลยมาโทษผมสินะ ว่าเป็นเพราะพี่ไบร์ทต้องการปกป้องผม <laughs> ถ้างั้นก็แสดงว่าพี่ไบร์ทคงรักผมมาก เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าพี่ไบร์ทอะรักผมมากแค่ไหน เขาถึงแค้นแทนผมแบบไม่คิดชีวิต จิตมาจิตกลับไม่โกง พี่น้ำหวานยืนตัวสั่น กำหมัดแน่นด้วยความโกรธ ใช้ไม้อ่อนไม่ได้ผลสินะ ต้องทำแบบนี้สินะถึงจะรู้สึก ของเก่าๆแบบพี่อะ ยังไงพี่ไบร์ทก็ไม่กลับไปกินหรอก ทำตัวเองให้มีคุณค่า แล้วหาคนใหม่ไม่ดีกว่าหรอครับ ต่อให้พี่ตามจองล้างจองผลาญผม พี่ก็ไม่ได้พี่ไบร์ทคืนอยู่ดี พี่น้ำหวานกรี๊ดลั่น ก่อนจะเริ่มทำร้ายตัวเอง ทั้งทึ้งหัวทั้งชกหน้าตัวเองหลายครั้ง ผมยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูก นิว น้ำหวาน ไบร์ท ไปช่วยหวานด้วย หวานโดนทำร้าย ฮะ เอาตุ๊กตาทองไปเลยไหม กูยืนอยู่ของกูเฉยๆเนี่ย แย่แล้ว ผมกำลังโดนใส่ร้าย พี่ไบร์ทเข้าไปประคองพี่น้ำหวาน แล้วมองผมด้วยสายตาตั้งคำถาม ไอ้พี่ไบร์ท มึงจะทำหน้าโง่แบบนี้ไม่ได้นะ เห็นกูเป็นคนยังไงกัน เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้พี่เห็นเชอแตมวิ่งลงไปท่าทางเหมือนโดนทำร้าย นิวเข้าใจหวานกับเชอผิด หาว่าเชอเป็นคนส่งคนไปทำร้ายนิว นิวก็เลยมาดักทำร้ายเชอ หวานมาเห็นพอดีเลยโดนไปด้วย ตุ๊กตาทองคงไม่พอ เอาออสการ์ไปเลย หวานรู้ได้ยังไง ว่าคนที่มาทำร้ายนิวถูกส่งมา <laughs> ฉลาดเหมือนกันนี่หว่า นึกว่าจะเชื่ออีพี่น้ำหวานโรคจิตนั้นซะแล้ว โอ๊ยไบร์ท หวานเจ็บ พาหวานไปห้องพยาบาลหน่อย หวานเจ็บไปหมดเลย พี่ไบร์ท นิว เดี๋ยวพี่โทรบอกไอ้ปิงมารับ ไปรอที่รถพี่ ผมกำลังจะอ้าปากอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แต่พี่ไบร์ทยื่นกุญแจรถมาให้ก่อน แล้วประคองพี่น้ำหวานออกไป นี่มึงเชื่อจริงๆใช่ไหมว่ากูเป็นคนทำ นิว เกิดอะไรขึ้นวะ พี่ปิงนั่งวินเข้ามาในมอ เพราะต้องขับรถพี่ไบร์ทกลับ พอเห็นหน้าผมที่ยืนทำหน้าไม่สบอารมณ์อยู่ ก็รีบถามทันที ไอ้ไบร์ทไปไหน ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ กลับเถอะพี่ ไอ้พี่ไบร์ทจะไปไหนก็ช่างหัวแม่งเหอะ ผมโยนกุญแจรถพี่ไบร์ทให้พี่ปิง แล้วไม่พูดอะไรอีก พี่ปิงพาผมมาที่คอนโดพี่พอด เอ้า ไอ้ก้าว มาทำไรหน้าห้องเพื่อนกู พอประตูลิฟต์เปิด ผมกับพี่ปิงก็เห็นไอ้ก้าวยืนถือถุงอะไรสักอย่างอยู่หน้าห้องพี่พอด เอ้า ห้องพี่พอดเหรอ ผมเดินไม่ดูทางนึกว่าห้องตัวเอง ไอ้ก้าวโกหกไม่เนียนนะเนี่ย ห้องมึงอะออกจากลิฟต์ก็ชนเลยไหม พี่ปิงเองก็เหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ระหว่างพี่พอดกับไอ้ก้าว เลยทำหน้าไม่ไว้ใจไอ้ก้าว ไหนๆไอ้ก้าวก็อยู่ด้วย เข้ามาด้วยกันเถอะ จะได้เล่าทีเดียว ผมดึงมือไอ้ก้าวไปกดออดหน้าห้องพี่พอด พี่พอดเปิดประตูให้ทันทีเหมือนกำลังรออยู่แล้ว เอ้า นิว ไอ้ปิง มาไหมวะ อ้าว ทำไมถามแต่ผมกับพี่ปิงแล้วว่ามาทำไม ไอ้ก้าวก็มาด้วย อ๋อ คงอยากให้ไอ้ก้าวมาคนเดียวสินะ ผมมองพี่พอดอย่างจับผิด พี่พอดรีบเดินหลบเข้าไปในห้อง พอด มึงแดกข้าวยัง พี่ปิงถาม ยัง พูดแบบเนี้ย มึงซื้อข้าวมาฝากกูเหรอ วันนี้พี่พอดไม่สบายจนไม่ได้ไปเรียน ฝันเหอะ มึงแค่ท้องเสียไม่ได้เป็นง่อย อยากแดกก็ไปซื้อเอง ผมนั่งกดโทรศัพท์ไปมา รอให้พวกนั้นสนทนากันเสร็จแล้ว นึกถึงเรื่องผมก่อนได้ก็แล้วกัน ไอสัตว์ กูยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันเนี่ย มาทั้งทีมึงไม่ซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือไง ไอ้ก้าว มึงซื้ออะไรมา ของกินเปล่า เอาให้พี่พอสกินไปก่อนดิ ดูท่าจะหิว ผมรู้ว่าไอ้ก้าวซื้อมาให้พี่พอส แค่มันไม่กล้าเอามาให้ เรื่องอะไรวะ กูซื้อมากินเอง เน่ทำมาปากแข็ง เฮอนา แบ่งคนป่วยกินได้บุญนะเว้ย ผมแย่งถุงข้าว ยื่นให้พี่พอส พี่พอสเปิดกินหน้าตาเฉย ไอสัตว์นิว ผมมองไอ้ก้าวอย่างรู้ทัน ทำเป็นไม่อยากให้เขากิน ที่แท้ดีใจจนเนื้อเต้นที่ได้เห็นเขากิน นี่พวกมึงขนกันมาทำไมเยอะแยะเนี่ย มึงควรสงสัยตั้งนานแล้วไอ้พี่พอส โฟกัสอยู่แต่ไอ้ก้าวนั่นแหละ เพื่อนมึงทิ้งกูไปกับคนอื่นแล้วแม่ง ผมเริ่มเล่าทุกอย่างให้สามคนนี้ฟัง ทุกคนอ้าปากค้าง คงไม่คิดว่ากูแต่งเรื่องใช่ไหม โรคจิตสัตว์ อย่างกับละคร ใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยพี่ปิงก็คิดเหมือนผม ถ้านี่เหมือนละครอย่างที่มึงว่า ไอ้ไบร์ทแม่งก็เป็นแค่พระเอกโง่ๆคนนึงละวะ เออ แล้วพระเอกโง่ๆอ่ะ ก็เชื่อนางร้ายแล้วไปได้กัน ไอ้เหี้ยก้าว ผมกระชากคอเสื้อไอ้ก้าวอย่างหงุดหงิด ที่มึงบอกว่าจะไปได้กับคนอื่นนั่นผัวกูนะ เฮ้ย นิว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มันไม่ขนาดนั้นหรอก ไอ้ก้าว นั่นปากหรือกรงหมาวะ พี่ปิงตบกระบาลไอ้ก้าวดังป้าบ อยู่ไหน มาห้องพี่พอสตอนนี้เลย ผมโทรหาพี่ไบร์ทแล้วสั่งให้มาที่ห้องพี่พอส ไม่ถึงยี่สิบนาที ไอ้พระเอกโง่ๆนั่นก็มาถึง แล้วเดินดุ่มไปที่ตู้เย็น นู่นนู่นนู่น ไปง้อเมียมึงนู่น เดี๋ยวดิ กูขอกินน้ำก่อน เหนื่อยชิบหาย เฮ้อ เห็นน้ำสำคัญกว่ากู น้ำหวานเป็นไงบ้าง พี่ปิงถามไม่ได้ดูหน้าผมเลย ว่าจะกินหัวไอ้พี่ไบร์ทได้อยู่แล้วนะเนี่ย นิว เจ็บอะไรหรือเปล่า อ๋อ อยู่เป็น แต่นึกช้าไปไหมเนี่ย เพิ่งนึกได้เหรอว่านิวจะเจ็บ อย่ามาประชด เจ็บหรือเปล่า พี่ไบร์ทสำรวจผมไปทั่วตัว ไม่เจ็บ ไม่ได้โดนต่อย ไม่ได้ไปต่อยใครด้วย อย่ามาทำหน้าเหมือนไม่เชื่อกูแบบนั้นสิ พวกมึงทุกคนอะมีอะไรปิดบังกูอยู่ใช่ไหม เอาแล้วไง พี่ไบร์ทเริ่มสงสัยแล้วว่าเพื่อนๆปิดบังอะไรเขาอยู่ แสดงว่าเขาต้องไปรู้อะไรมาแน่นอนเลยค่ะทุกคน อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ